หลวง
ออร่าของคนงามที่นับวันก็งามมากยิ่งขึ้น นับตั้งแต่ที่มีการประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่า เจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นผู้มิมีมลทินมัวหมอง ก็ดูเหมือนว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏจะมีประชาชนห้อมล้อม และให้ความสนใจเป็นอันมาก เพราะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งจะมีตำแหน่งสนมเอก แต่แล้วก็โดนลงโทษ ปลดตำแหน่งออก แล้วให้ไปอยู่ในเรือนจำ ในเวลาต่อมาก็ได้รับการอภัยโทษ และสามารถกลับมารับตำแหน่งเดิมได้ แถมยังได้รับความนิยมมากกว่าเดิม เมื่อออร่าของคนงามที่นับวันก็งามมากยิ่งขึ้น งามในที่นี้ไม่ใช่ความงามแต่เพียงภายนอก แต่ความงามภายในทั้งกิริยามารยาท การวางตัว ก็งดงามตามไปด้วย สิ่งที่แตกต่างกันประการแรก ระหว่างท่านผู้หญิงศรีรัตน์และเจ้าคุณพระสินีนาฏ ก็คือเจ้าคุณพระสินีนาฏกลับมารับตำแหน่งเจ้าคุณพระดังเดิม แต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ไม่ได้รับโอกาสนั้น แม้ว่าจะเป็นพระมารดาของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมารก็ตาม หากแต่สิ่งที่เหมือนกันประการแรกก็คือในระหว่างที่หม่อมศรีรัตน์ยังเป็นพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนั้น หม่อมศรีรัตน์ได้ปฏิบัติหน้าที่เยี่ยมประชาชนที่ประสบกับความยากลำบาก ตลอดจนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ทำให้ภาพเหล่านั้นได้กลายเป็นภาพจำของประชาชนมากมาย ซึ่งคล้ายกับเจ้าคุณพระที่เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ทั้งที่สามารถมีรับสั่งให้องคมนตรีไปปฏิบัติแทนพระองค์ในหลายๆ ครั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงไว้วางพระราชหฤทัยให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเรียบร้อยไม่ขาดตกบกพร่อง
ช่องวังหลวง
เพราะเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีมีความรู้เรื่องพิธีทางศาสนา ตลอดจนความรู้ด้านภาษาบาลี การสวดมนต์ต่างๆ ดังที่เราจะเห็นได้จากคลิปวิดีโอที่เจ้าคุณพระสวดมนต์ออกไมค์ ในส่วนของการวางตัวต่อพระสงฆ์นั้น ก็มีความคล้ายกันอย่างแยกไม่ออก บ่อยครั้งเจ้าคุณพระก็จะกราบนมัสการพระสงฆ์กับพื้น ท่ามกลางสายตาอันตื่นตะลึงของประชาชน และแน่นอนว่าหม่อมศรีรัตน์ก็เคยกราบพระสงฆ์กับพื้นเช่นกัน ภาพจำของประชาชนที่มีต่อท่านผู้หญิงศรีรัตน์และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในเวลาที่พบปะประชาชน คนจะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจ ความเอาใจใส่ใกล้ชิดกับประชาชน ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เกิดจากการเป็นคนธรรมดาสามัญมาก่อน ทำให้สามารถเข้าถึงจิตใจของประชาชนได้เป็นอย่างดี เพราะรู้ดีว่ายังมีประชาชนอีกหลายชีวิตที่ยังลำบาก และต้องการความช่วยเหลือ ในระหว่างดำรงฐานันดรศักดิ์ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานศูนย์ศิลปาชีพ 904 เป็นราชองครักษ์พิเศษ และเป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ และล่าสุดเป็นผู้อำนวยการสำนักเวชศาสตร์ครอบครัว กรมแพทย์ทหารบก ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีเกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2514 ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นธิดาคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 5 คนของนายอภิรุตและนางวันธนีสุวดี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาในจังหวัดสมุทรสาคร จากนั้นมาได้ประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย ก่อนจะมาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการจัดการ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และปริญญาโท บริหารธุรกิจ มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเช่นกัน และล่าสุดสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต คหกรรมศาสตร์ วิชาเอกพัฒนาการครอบครัวและเด็ก ภาควิชาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี 2550 ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และมีพระประสูติการพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2548 และได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2548 ก่อนจะขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระบรมราชานุญาต เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2557 ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิรมงกุฎ และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 1 ด้วยเหตุนี้เมื่อขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์แล้ว จึงยังคงใช้คำนำหน้านามเป็นท่านผู้หญิง ตามสิทธิ์ที่มีอยู่เดิมจากการได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมจุลจอมเกล้านั่นเอง แต่ในการทำบัตรประจำตัวประชาชน จะไม่มีการใส่คำนำหน้าว่าท่านผู้หญิงลงในบัตรแต่อย่างใด เรื่องราวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี เป็นเรื่องราวที่ประชาชนชาวไทยสนใจ เพราะเป็นเรื่องราวดั่งเทพนิยายที่หญิงสามัญชน พบรักกับเจ้าฟ้าชาย และได้รับพระราชทานยศเป็นพระวรชายา แต่แล้วก็ต้องมีอันเป็นไปก่อนการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินี หลังจากที่เปลี่ยนรัชกาล ทั้งเรื่องราวที่เกิดกับตัวของท่านเอง รวมถึงครอบครัว การปรากฏตัวล่าสุดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จึงเป็นเรื่องที่มีนัยยะมากมาย ระหว่างท่านผู้หญิงศรีรัตน์และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี บัดนี้คงไม่มีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกัน จะมีก็แต่การถวายการดูแล ให้กับเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติหน่อเนื้อเชื้อไขของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ที่แม้ว่าประชาชนหลายฝ่ายมีความต้องการอยากให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์กลับมาเป็นสมาชิกแห่งราชวงศ์ในฐานะพระมารดา แต่นั่นก็อาจจะเป็นความหวังที่ดูจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะแม้แต่ความเคลื่อนไหวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ยังไม่อาจเปิดเผยได้ จะมีก็แต่ภาพจำว่าครั้งหนึ่ง หม่อมศรีรัตน์ในวัยที่ใกล้เคียงกันกับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีในขณะนี้ เธอคือดวงดาวที่เจิดจรัสแสงงดงาม ซึ่งยังอยู่ในใจของใครหลายคนเสมอมา ออร่าของคนงามที่นับวัน